วินเมธวินหวิดถูกละเมิดพื้นที่ส่วนตัว ฮอตจนถูกตามติดกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรที่โด่งดังมีชื่อเสียงจากตัวละครไทยในซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together ที่ล่าสุดบ้านแฟนคลับถึงขั้นออกประกาศผ่านทางทวิตเตอร์เพราะเกรงจะละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินไอดอล เรื่องของความชื่นชอบในตัวศิลปินและนักแสดงนั้นมีปรากฏให้เห็นเป็นพลังผ่านกิจกรรมต่างๆของกลุ่มแฟนคลับอย่างต่อเนื่องแต่หากว่าชื่นชอบมากไปจนติดสอยห้อยตามไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ก็เหมือนกับเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้เหมือนกัน เหมือนอย่างพี่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมายอมรับว่ามีแฟนคลับตามติดชีวิตขนาดชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านตนเองเพื่อมาดูความเคลื่อนไหวเลย ล่าสุดกับประเด็นคล้ายๆกันก็เกิดขึ้นกับหนุ่มสุดฮอตอย่างวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรที่โด่งดังมีชื่อเสียงจากตัวละครไทยในซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together ก็ถูกตามติดโดยแฟนคลับไปในสถานที่ต่างๆจนบ้านแฟนคลับวินต้องออกมาประกาศเตือนผ่านทาง ทวิตเตอร์ ถึงการกระทำดังกล่าวว่าเข้าข่ายการละเมิดพื้นที่ส่วนตัวได้โดยมีเนื้อหาว่า ประกาศเนื่องจากทางบ้านได้รับข้อมูลแจ้งว่าในวันเสาร์ที่ผ่านมาตลอดทั้งวันได้มีคนกลุ่มหนึ่งติดตามน้องไปตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่งานซ้อมรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยตลอดจนพื้นที่ส่วนตัวของน้องทางบ้านเข้าใจและทราบดีว่าเป็นแฟนคลับ ทุกคนรักนะอยากเจอน้องแต่ขอให้ดูความเหมาะสมในการติดตามอย่างเคารพกติกาโดยไม่ละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของน้องด้วยนะคะ ขอให้น้องได้มีเวลาส่วนตัวที่อยู่กับครอบครัวและเวลาที่อยู่กับเพื่อนด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาช่วยกันรีทวิตเพื่อเผยแพร่ขอความร่วมมือ